น้อยพ่อแม่พี่น้องสาวคำฝากหลายบ่ได้ สาวคำตำกระเทียมแล้วแล้วสิเอา ซีนลงไปก่อน
จานเอาพ่อแม่พี่น้องมันจัง <laughs> มันจัง
เลย หอยแล้วเรียบร้อยบัดนี้ กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขคนมื้อนี้ก็มาพบกับสองสาวคำ Channel คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ตอนแลงๆเดี๋ยวสาวคำสิหา เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนแล้วก็สาวคำสิมาเฮ็ดส้มอันหมูป่าที่สาวคำเอามานั่นแหละ สั่นมันน่ะสาวคำสิมาเฮ็ดส้มหรือว่าแหนม แล้วก็ส่วนอัน พูดอันที่ผ่านแก้วเพิ่นแบ่งเฮ้อนั้นน่ะสาวคำเฮ็ดกินมื้อเย็นนี้กับอ้ายกับผ่านวันกับบ่าววันแหละแล้วก็พูดที่อีสาวคำซื้อซอยเพิ่นแล้วก็สิมาเฮ้อพออันเฮ้อพอเพิ่น เพิ่นเยอะก้อยก็เฮ้อเพิ่นก้อยกินแต่ว่าสาวคำน่ะ
มันยังมือโกดแต่ก่อนมันยังมือโกด
พอนะบ่
อืม
พอสิเมื่อโกดโอ้พอเพิ่นสิเมื่อโกดเบิ่งพยาธิคืนนี้เพราะว่าเพิ่นเป็นมักเจ็บโหคือสาวคำเลยสาวคำก็มักเจ็บโหตลอด พอเพิ่นสิเมื่อโกดลำอีเพราะว่ามื้อเช้านี้ก็มื้อโกดเลยแต่ว่าสาวคำหาสิมาเฮ็ดอัน แหนมท่าซอยแหนมซอยอันนี้ สับเพื่อมันละเอียด อืม สั่นมันน่ะใหญ่ขนาดได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเว้าหมูบ่ได้เยอะเฮาเลอผัดสั่นใหญ่ หมูบ่ได้ใหญ่แต่สั่นใหญ่ เดี๋ยวสาวคำสิลอกเอาเนื้อมันมาสับแต่ว่าหนังมันน่ะเอาไว้ซอยเสื้อเอาเพราะว่าหนังมันน่ะอ่อนๆพอดีกิน ยำนี่แบบ นึบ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 คักขนาดได้
ยังจะสั่นยังจะค่ะ ตีนไหม
จ้ะ สาวคำสิมาเฮ็ดส้มมันสิได้จังห่อนี่ ซีนมากขนาดได้สั่นมันนะ
สายตาคืองามทางยืนลงยืนลงสายป้านี่คืองามนะ สายป้าเนี่ยคืองามนะ ในป้าเบิ่งคืองามนะสาเลยนะป้าคืองามบ่แม่ ไปต่อแล้ว มันมันแลนปลูกแม่นะครับ
อ๋อสีนงามขนาดพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง สีนสมัดคักขนาดได้สีนหมูป่านะ สำคัญสิมาซอยแล้วจังนั้น สับ มันจะง่าย จับเต็มตีนเต็มมือ <laughs> สำคัญบ่ได้อั่นแป้งแก้วมา เด็ดจุเลย คันเว้าพื้นอันจุนะน้ำลายแตะจอกๆพ่อแม่พี่น้องสำคัญนะ <laughs> ก็ซื้อแน่นอนเลย <laughs> อยู่เริ่มอยู่บ้านไม่ได้แล้วสำคัญ เอาฟักเธอละน้อยพ่อแม่พี่น้องสำคัญฟักหลายบ่ได้ บริหารกล้ามแหนนี่เลยสำคัญ <laughs> แหนนี่กล้ามใหญ่เลยแหละกล้ามแหนนี่ โอ้ยตกเลย เสาค่ำก็ฟักอัน เยอะแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนสุดท้ายแล้วนี่ก็ฟัก ฟักเธอละน้อยเพราะว่าฟักหลายมันดอนอ้อมันเฮเสียดายก็เลยอันเสาค่ำแบ่งฟักเธอละน้อยเอา แล้วแล้วนี่ <laughs> ฟักเธอละน้อยนี่นี่ก็ ฟักจุนี้ฟักแล้วหมดละนี่ อืม เดี๋ยวสุข้ามสิมาตำก่อนบัดนี้นะตำเฮ็ดส้มเฮ็ดแหนม แหนมหมูป่าส้มหมูป่า
เนาะ
สาวคำลืมหนังมันอันนี้ สาวคำว่าสิไปอันตำกระเทียมแล้วผัด เหลียวเห็นหนังเกิบ <laughs> เกิบแม่นบ่ได้เสื้อหนัง หนังมันน่ะสาวคำสิซอยตอนบางๆเสื้อเอา
อันนี้พอไม่ได้เสือก้อยปะ
เลย
หนัง
หนังมันนะบ่ จงเฮยพอซื้อก้อยนำบ่
อืม
เดี๋ยวสาวคำสิแบ่งไว้เฮืออันพออัน ก้อยซื้อนำ นี่แบ่ง พอว่าพอเพิ่นบ่ได้กินนำมื้อตอนเย็นนี้นะสาวคำเฮ็ดกินกับอัน บะวัน Channel แล้วกับแม่ อันสาวคำแบ่งเฮ้อบะวัน Channel เมื่อกินนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแบ่งเฮ้อเพิ่นเอาเมื่อกินนำนะพูดหนึ่ง หอยหนึ่ง เดี๋ยวสาวข้ามสิซอยหนังก่อน นี่เฮาก็ซอยแล้วแล้วหนังมันก็นะโซนหนังมันนะซอยเอามาปนกันนี่เลยฮ่าหนังนั่นนะขอจะข้ามดู <laughs> โอ้ยบ่ไหวแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสาวข้ามจะมาแกะกระเทียมเชื่อตำเชื่ออันส้ม <laughs> อดใจบ่ไหวสาวข้ามมันเวลาย่ำหนังมันเป็นสีมันมันไปรถเอ้ยบ่เอ็ดอ่ะเวลาสบายดีดูบักละแพงสบายดีดูแพง
สบายดีสบายดีลูก อ่ะสบายดีอ่ะ อ่ะสบายดี
ใจเด้อทุญ่าทุญ่า
สบายดีสบายดีนะแม่
ทุญ่าอ่ะทุญ่าดูเออเขิน
เอาแพงดูซะ
<laughs> เอาสาวข้ามสิปรุงไปเลย แล้วก็ตำกระเทียมเฮากัน
ปลาลาเลยปะ
เสื้อหลายเสียบหลายเสื้อน้อยเสียบน้อย <laughs> ผงนูลาบงน้อยเขาได้นะอันนี้เกิด
ไม่มีอะไรกินนั่นไปมาเร็ว
ถ้ามันบ่พอแล้วเราจะมาปรุงเอาใหม่นะสงครามตำกระเทียมแล้วแล้วสิเอาซีนลงไปก่อนมานี่ลงไปตำเชิญกันนี่อ้าตัวคักขนาดเลย ถ้าเบิ่งมันสิได้จังห่อนะพ่อแม่พี่น้อง มันสิฮอดเช้าห่ออยู่บ่อืมตัวเบิ่งซีนเหนียวนิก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 เลยส่วนนี้ก็คือข้าวนึ่งสข้ามล้างน้ำแล้วก็เอามาซื้อซื้อให้มันส้มเพื่อมันเป็นไว้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เขาว่าเสื้อข้าวนะเฮ้อมันอันเป็นไว ซื้อข้าวสุกได้บ่แม่น <laughs> บ่แม่นข้าวสารได้ ข้าวอันเอาข้าวสุกไปล้างน้ำมาซื้อคันเราบ่ล้างมันสิเป็นก้อนข้าวนะ มันสิบ่แตกเอาแต่กัน อ้าโตะ สามารถคักขนาด คันมันสามารถคักแนวนี้นะรสชาตินี่พอดีแล้วได้นี่นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสคำซีมเบิ่งก่อนซีมแบบนี้เลยก็ได้เพราะว่า เฮาก็
แต่ซีมกินดิบ
<laughs> เดี๋ยวสคำสิซีมเบิ่งว่ามันสิพอดีบ่
พอเลิกเลย
พอดีแล้วพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวก้อย
เดี๋ยวสคำสิไปห่อก่อนบัดนี้นะ เห็นพอแล้วก็เยอะมือเลย สคำตำแล้วแล้วก็สิเทาะเสื้อจานเอาพ่อแม่พี่น้องเอามันจัง <laughs> มันจังเห็นมันจังอันนั้น อยู่โคกมันบ่เห็น
อีพ่อมันกินดิบได้ไปสิ
จะแล ถามมันหั่นแหละ
ปีแล้วนะ
อันนี้ป่ะลองกิน
เดี๋ยวสคำสิไปห่อก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วล่ะ
ปีสิ
มาพร้อมห่อบัดนี้ บ่ต้องก็สั้นๆพอเพิ่นเอามานะ สั้นก็ละ ต้องหาเอาเบอร์งามๆนะห่อส้มมันจังนั่นห่อง่าย สงครามลืมโต๊ะไปเอาโต๊ะก่อน <laughs> แป๊บนึง
ไม่หาใส่เลย
โอ้โอ้ เฮ็ดห่อใหญ่บ่ได้แล้วนี่ตองสั้น หึ เสิร์ฟเบอร์มะยมนำ
หน้าก่อนนะ
นี่สงครามไปเอาเบอร์มะยมกินนี่
มันก็พ่อหน่วยโตมันเล็ก
นู่นโผเอามาน้อยไม่เอาเอาก็เอาเอาตองนั่นนี่
มาละ
โอ้
มันจะมี
อย่าดิ้นนะ
โต
เบิ่งตองนี่เออเตี้ย
เอาเอาเด้อ ตัวเก้า รอบเกียร
อืม
เจ้ามีมีระยะเลยนี้
อย่าดิ้นมักล่าอย่าดิ้น อย่าดิ้น มันมืดแล้วอย่าดิ้น
เดี๋ยวก็เดี๋ยวนี้
จักวาวเราไม่ได้เข้าใจเลย
เออใกล้ มันมีมันหมูตักมาแต่เลิกนี้
เฮ็ดห่อใหญ่บ่ได้เลย ตองสั้น
ไก่คือขักมึงละ มันไปสนกอง มันไปสน มีพ่อก็มาอื่นจะหาตองห่ออี
ลืมบอกเพราะว่าเอามาสิหลายๆเนี่ยเด้อ
เอาไปเบิ่งที่น้ำขาวขาวไป
ห่อส้มบ้านเสาคำสิห่อแบบนี้เด้อ
ส้มตะค่ำมัดส่ง ส่ง ยามกลางคืน
มันจะหนู
เฮ็ดห่อใหญ่ๆเลยจัง เอาไปคว้าห่อ ห่อเดียวแล้ว อิ่มเลย โต๊ะกระเข่งพุด หาก็ได้ห้าห่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ต้องใช้เวลาเหิงเติบสักคำห่อบ่ไหวห่อส้ม บ่ต้องกะจักพ่อหรือบ่เด้ พอเพิ่นเอามาน้อยพวกสาวคำก็ลืมบ่เฮ้อ สาวคำโทรบ่เฮ้อว่าเอาบ่ตองมาเด้อก็ลืมบ่ว่าเอามาสิหลายๆเด้อ เฮ็ดห่อใหญ่ๆเอาบ่ตองมาน้อย ห่อ ทอพิลือนี่
บอก ห้าผู้ถึงร้านเองแล้วร้านใช่ไหม ร้านคนนี้จะโตไป
มื้อเย็นนี้นะทำอีเช้าค่ำว่าสิเฮ็ดแต่มื้อเย็นนี่แหละส้มนะพ่อแม่พี่น้องแล้วผัด มันบ่มีเบอร์ตองโทรเขาพอมาแต่หน้าพอมาแล้วก็มืดเลยค่ำมืดเลย เช้าค่ำก็เลยหากนมาเฮ็ดเดี๋ยวนี้ ห่อผู้เดียวก็จะช้าแน่จักหน่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เช้าค่ำห่อผู้เดียวมื้อนี้นะ มาเด้อผู้เลยเยอะมาแบ่งเอาน้ำเสาค่ำเด้อ <laughs> มาแบ่งเอาส้มหมูป่าเด้อ ล้อมๆเฮาแบบนี้ก็มัดเลย <laughs> เฮ็ดแบบง่ายๆ ง่ายๆแต่ว่า บ่ง่าย ง่ายๆแต่บ่ง่าย มันเป็นแนวเล่อปะนี้ บ่ง่ายก็สิบ่ง่าย <laughs> ห่อบ่งาม พอใช้ได้ <laughs> ห่ออาจสิบ่งามเด้ พอใช้ได้นี่แหละย่า ยังหลายเติบคือสิถึงเติบแล้วสิแล้วนี่นะ โต๊ะก็มันใหญ่โพดนี่เช้าค่ำเลยมาซี่เอ้า ซี่ครึ่ง มาแล้วเราจะมาตัดแต่งเอาน้ำหลังนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันอัน โต๊ะมันยาวแล้วเรามาตัดมานั้นเอา คือมันเบิ่งแล้วมัน สบายหูสบายตาได้ <laughs> ห่อสุดท้ายท้ายสุดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วสักทีนะจะค่ำ หนังจนหลังหดแล้ว ตรงกับพอดีเลย เพราะว่าอัน เจ้าคำเฮ็ดอันห่อใหญ่แน่ คันนั้นเฮ็ดห่อน้อยนี่ตองนะบ่พอ อ้าตอกก็แข็งแข็ง เจ้าคำได้มาอันนี้เอาไหม แม้จากตอกแข็งขนาดเลย มัดกับมัดเนี้ย ต้องมาจักเอาไหม ท้ายสุดสุดท้ายแล้วถ้าถ้าลุ้นเบิ่งว่า มันสิได้จังห่อได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ห่อแบบการการฟาว <laughs> สองห่อสองคำห่อแบบ ฟาวอันที่สุดเลย ฟาวเยอะเหลว แล้วแล้ววันนี้ในที่สุดเจ้าคำก็ห่อแล้ว <laughs> เดี๋ยวเจ้าคำสิลองนับเบิ่ง สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหกได้สิบแปดห่อทำไมพี่น้องเอ้ยเจ้าคำเฮ็ดห่อมาง่ายๆเลยนี่ นี่ ได้สิบแปดห่อ ก็มาตัด แต่งเอาเพื่อมันงาม นี่ตัดเอา บ่ฮอดซาวซ้ำ พอดีสิบแปดห่อ ตัดอันอันนี้ออกขั้นบ่ตัดแล้วมันยาวโพดเลย มันขี้ลาย เจ้าคำมาตัดออก โต๊ะมันยาว นี่ ยาวพลุงพลัง <laughs> ยาวเกิน เดี๋ยวสุขำสิตัดอันต่ออัน โซนที่มันเกินออกมานี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตัดแล้วแล้วก็สาวคำสิมาหอยห้อยไว้ หอยเชโต๊ะ อืม เบิ่ง ห่อส้มสาวคำห่อมันใหญ่มันใหญ่ ห่อแบบ ประหยัดตองนี่ เบิ่ง ตอง ตองพอมาหน่อยสาวคำก็เลยเฮ็ดห่อแบบใหญ่ๆเพื่อแบบเพื่อมันพอเพื่อมันนั่น เบิ่งห่อนี้ให้กระเตกพ่อแม่พี่น้อง จนเต็มกำ หอยแล้วเรียบร้อยบัดนี้ ยาวเลย โอ้ แปดห่อเต็มเอ็ดใส่ข้อพอดี <laughs> พอดีเป็นใส่ข้อสองคำเลย ทะลึ่งแล้วสองคำนี่ <laughs> เอาอันห่อส้มมาเอ็ดใส่ข้อก็ได้ด้วยเนาะ นี่แล้วเรียบร้อยบัดนี้ ห่อส้มสองคำ ห่อส้มหมู <laughs> แล้วเลยเด้อวันนี้ อ่ะสาวคำก็ตอนนี้ก็ห่อส้มห่อไปแล้วเลยพ่อแม่พี่น้องเก็บ สาวคำเอาไปเก็บไว้ละ คลิปนี้สาวคำกับมิมี่พิเลอไลนะขอบใจทุกการติดตามและห้ามส้มคลิปแต่ต้นจนจบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสาวคำเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย